ไม่เห็น
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยอ้าว
ชิบหาย
ของ ระเบิดหมดเลย มาถึง
พวกมันตายกัน
เฮ้ย
มันบอกมันไม่ให้มีของชิค
ไปทำใหม่ทำใหม่หมด
ไอ้เติ้ลมาช่วยเก็บของเลย
โยนของทิ้ง
กูออกจากเกมกูเช็คดาวน์แล้วเพื่อน
มึงกูขอเก็บของก่อนเดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ย ของแล้ว เฮ้ยเก็บของให้หมดเลย
เออทำอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ตอนเนี้ย
เออกูวางไว้ในตู้อยู่นะ
พวกมึงเก็บของให้หมดเลย
เออเมื่อกี้คือ
มา
ลาบโลบะ
มือบิซูโรปาโรปา
ลาบโล
เดี๋ยวกูลง
ชีวิต
ไอคนนั้นอะไอคนนั้นอะ
ตนตส ตน
ฟีล
ฮะ
ตนตส
แฟนตาสติก
กูไม่รู้
ฮัลโหล
ไม่รู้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 ไม่มีไม่มีไม่เห็น
ต้องมานั่ง ต้องมานั่งเช็ค
ไม่มีด้วยไม่มี
คนเนี่ยนะ
ฮ่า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 
ถ้าไอ้ภูมาไอ้ภูแม่งโคตรโมโหเลยนะกูดูรู้ไอ้เนี่ยเนี่ย
เออ รีบรีบรีบเคลียร์ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโมโหโอ้โหแล้วดูของ เก็บไม่ได้แล้วครับน้องๆเคลียร์ป่ะเคลียร์พื้นที่ป่ะเราไปเราไปสร้างที่วางกล่องใหม่ดีกว่า
เฮ้ย เคลียร์นี่ไงเก็บดีเก็บดีเก็บดี
มึงกูเก็บไปแล้วของเต็มของเต็มไอ้วีน
เก็บมันดี
โอ้ยไปเนาะ
เนี่ยเหลือของนิดเดียวเนี่ย
คือ
เก็บใส่ไอ้นี่หมดเลยเก็บใส่กล่องหมดเลย
ค่อยไปแยกเนาะ กูโยนของทิ้ง
อืมค่อยไปแยกอีกที
โยนของทิ้งเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว โอ้ยหมาเรา คือแบบคือแบบ
คือแบบ
แย่นะ แย่นะ creeper มาจากไหนก่อน
อ้าว อย่างนี้ต้องหาเลี้ยงแมวแล้ว
มันบอกกูมาให้พวกมึงไม่ตั้งตัวกันแหละฮิฮิฮิ
เออ จะฆ่า creeper หรือฆ่าแพนดี
เฮ้ยกูเฮ้ย กูไม่หาอะไรกูหาเฮ้ย
คุยแม่จริงไม่ได้
กูหาอะไรกูไม่หาด้วย
กูไม่ได้
นี่นี่นี่
ไอ้แค กูหาตรงบอกกูหาตรงบอกเฮ้ยไอ้แคมึงเห็น creeper ป่ะ ดู
กูเห็นแล้ว
บิชตูม ตูม bitch get up the way
มัน นะ
มันเป็นเพลงอะ
นะ
Boom bitch get up the way เป็นเพลง
นี่ดีกว่า
เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โลกขอ
เคลียร์พื้นที่ครับสรรพากรไม่ใช่
อิสกลาโล
creeper ตัวนี้แสบมากเลย มิสปาโรปาโรปะ
เฮ้ย
ฟนตาสติกฟีลแฟนตาสติก
มึงต้อง เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
เออว่ะกูแต่แต่มันระเบิดตรงนี้แปลว่ามันข้ามสะพานมาเนี่ยไม่ก็ตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มัน กูคิดว่ามันเกิดมา
ตรงที่มันเว้น กูว่าที่มันเว้นไว้อย่างเงี้ยคือ มันเว้นไว้อะ
คือเข้าใจปะคือเราต้องเข้าไปป่าลึกเพื่อไปหาแมวแล้วล่ะ
จะมี
เฮ้ยประเด็นคือกูจะคราฟธนูนี่หว่า เอ้าเฮ้ย เอ้าแล้วโอ้ของยังไม่ครบเลยเก็บของให้ครบด
สร้างกำแพงกัน
ิ
แต่หัวใจเอาไว้
creeper
ใครจะอยากเป็นสังคังไม่ดี
ผิดที่ผิดที่อะไรผิดที่อะไร
ดี อยู่ที่อะไรดี
เออในการ creeper ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงมั้ง
เฮ้ยก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
มึงแป้งกูหมดกูอยากกูอยากจะ
เคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวภูมิด่า
หาที่คราฟดิ
กล่องอะเหรออ่ะอ่ะเออเออไอไฟเอาไม้ไปเอาไม้ไป
ทำไมภูมิเงียบจังวะ
ที่คราฟอะที่คราฟอ่ะเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
อีกแล้วเหรอ โอ้ยมาเก่ง
เฮ้ยไม่ต้องถอยไปเอามึง
ให้หมามันแดก
ถอยไปถอยไป
หมามันแดก
หมาบอกกูหิว
เออเยี่ยม เยี่ยมลูกเยี่ยม
นี่แหละคือคือวิธีของการเลี้ยงหมา เชื่อป่ะถ้าให้อาหารในเตอร์ถ้ากูเอากระดูกให้เตอร์หมดเลย
ให้หาในเตอร์
<laughs> ถ้ากูเอากระดูกให้เตอร์หมดเลยนะเว้ย
<laughs> ไม่หาในเตอร์
มึงเชื่อป่ะ ไอเตอร์แม่งได้หมาหมดเลยอะ
เดี๋ยวกูสร้างโต๊ะคราฟก่อน
นี่กูไปคราฟข้างในก่อน เวลานอนต้องกูต้องเอาหมามาป้องกัน
โอ้ย
เฮ้ยกูตกปลาดีกว่า
ป้องกันโดยสบู่โปรเทค
ไม่ป้องกันด้วยหมาเนี่ยแหละ
แล้วเครื่องดอกกูพังอ๋อโอเคเครื่องดอกยังไม่พัง
เออโซลาร์บลู
ทำไงดีครับเชฟพังหมดเลย ไปไปมันเก็บของมั่วเลย <laughs> เก็บมั่วเลย
ไม่ต้องยัดไปเลยยัดไปเลยแล้วก็บอกว่าไอ้นี่โดนไอ้นี่เว้ย
โอ้ยัดได้หมด เออโดน creeper ยัด
แล้วก็บอกว่าโดน creeper ยัดยัดยัดหน้ายัดหา
ยัดหน้า ยัดหายัดหิว
เดี๋ยวค่อยไปแยกอีกทีไงไอ้ภูมิน่าจะเข้าใจคือไม่มีคนโง่คนไหนที่ตีแล้วแบบไอ้ภูมิไม่จี๊ดหรอก
โอเค มั้ง จริงน่าจะ
จี๊ดหมดนั่นแหละ
ไม่เหลือด้วย
และและ และแล้วมันถามว่าใครโดนบึ้ม บอกไอ้ไฟ มันหันมาหากูไอ้ไฟชวน
เออ
เกมเลยนะ โอ้
อ้าว
ยโอ้ยโอ้ย
กล่องไม่ต่อกันงง <laughs> งงเลย
ไหนวะ
เฮ้ยกล่องไม่ต่อกันวะ
ไหน
ในกล่องมันไม่ต่อกัน
คนละกอง
ไม่ถ้าเราวางกล่องใกล้กันแล้วมันจะติดกันไม่ใช่หรอ
คนละกล่องเว้ย เอาลองวางอีกทีดิ
อุ้ยกล่องหายหมามึงวิ่งมาตอนนี้ <laughs> กล่องบั๊ก ไปไกลๆลูกอย่ามายุ่ง ในกล่องบั๊กจริงด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกล่องบัคอะไรก็อยู่ที่มือมึงอะ อยู่ที่มือมึง
ไม่คือตอนคือตอนที่กูวางใช่ป่ะแล้วหมามันวิ่งมาแล้วกล่องแม่งล่องหนไปแล้วอะ <laughs> กล่องล่องหน
ไม่มันอยู่ที่มือมึงยังเห็นอยู่เลย
ไม่ตอนที่วางอ่ะ อุ้ยมึงเอาหมาออกไปไกลๆดิ <laughs> เอาหมาออกไปไกลๆที่กูจะวางของ
เข้าใจไหมอ่ะกูอยู่กับมึงกูยังพอเข้าใจอ่ะกูนั่งกูให้หมานั่งแต่กูอยู่กับไอ้เตอร์กูต้องพาหมาเดิน ทุกย่างก้าว
เออ อย่างนี้แหละต้องวางของนี้
แบบ แบบ เอ้ยพาหมาไปนรกดีกว่า
แน่ใจนะหมาไม่ตกลาวาปะ
ไอเออว่ะ
องครักษ์ของไฟองครักษ์ของไฟอันเนี้ยองครักษ์ไฟมันตั้งชื่อได้นะมึง
ไหนตั้งชื่อยังไง
ก็คลิกขวาที่หมา
คลิกขวาคลิกขวานี่ต้องใช้กระดูกหรืออะไร
ก็มือปกติมั้งไม่แน่ใจ
นี่มันนั่งยืน
อ๋อไอ้กูกูเห็นไอ้เตอร์มันตั้งได้ มันน่าจะมีมันน่าจะ
ไหนวะ ดูดูคอมพิวเตอร์ดิ ดูคอมพิวเตอร์ดิ
เห็นมันบอกหมาชื่อหมาหมาจ้าหมาจ้าเลย หรือมันหล่อน
อ๋อ
มันหล่อน
กูกูตั้งชื่อหมาชื่อเดียวกันเว้ย
ชื่ออะไร
ไอเตอร์
ไอเตอร์ไอเตอร์
ไอเตอร์ไอเตอร์มานี่ดิเตอร์
เฮ้ยเตอร์มาดิไอเตอร์
ไอเตอร์กลับมัน
มันไม่อยู่มันไม่อยู่มึงก็ล่าเริงได้อยู่แหละเออ
ไอภูมิไอภูมิอยู่ในสายไอภูมิบอกไอสายมันบอก
กูจะฟ้องเตอร์
เอ้ยไอภูมิอยู่ในสายนี่หว่า
อ่า
มันน่าจะรู้มันน่าจะรู้ละ แต่แต่แต่มึงลองคิดดิถ้าไออังคลินเล่นเล่น Minecraft อะ อ้า
ใครคือ
เหี้ย
ไฟไฟขอขวานหน่อย
โนยี่สิบยี่ซันโนอาริกาโต
ไฟขอขวานไฟขอขวาน ไฟขอ pickaxe
เหี้ย
ขอ pickaxe หน่อยกูจะไปขุด
เออนี่
dropper
เฮ้ยหลังมึงอะ
ไม่ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นอะไรเคียวๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปลูกหญ้านะอันนี้ตัดต้นไม้ไว้ขุดหินเออ
อันนี้อะเหรอ
เออขุดหินน่ะ
ที่ขุดหินเขาเรียกเอา
pickaxe วะ เอ้าโยนมาโยนมา ให้หมามึงนั่งก่อนเถอะ เดี๋ยวกูเผลอไปตีหมามึง
เดี๋ยวกูตกปลาดีกว่า ถ้ามึงตีหมาเกมไม่น่ะ
เออไม่น่ารอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาหมาอีกตัวก่อน
ไม่น่ารอด
เฮ้ยหมาอีกตัวกูจ้องหมูเอ้ยวัวไว้ว่ะ เอ้า เฮ้ยหมากูอย่าเพิ่งไปหมา
ไม่นะหมา
โทษจ้า
อาร์ ไอ พี เออ dropper ก็ใส่ตรงนี้
กูอยากตกได้รองเท้าอ่ะเหมือนในเกมทุกเกมอ่ะ
อันนั้นเขาดวงดีไม่ใช่มึง
แม่งจะได้ใส่
<laughs> เขาดวงดีไม่ใช่มึง
ไม่ใช่หมายถึงรองเท้าบูทรองเท้าอะไรอ่ะ
อยากทำวงจรว่ะน่าจะเปิดโหมดครีเอทีฟเนาะขี้เกียจแบบหาของอะ
ฮะ ยัง โฟดูไม่เป็นเหรอ
เป็นให้ไอ้นั่น ลงไปในน้ำแล้วค่อยชักขึ้น
ไม่มึงดูฟองสบู่ออกมาก็ได้
เจอปะ เขาสอนทำวงจรอาหารด้วย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิมึงอยู่ปะภูมิมึงอยู่ปะ
กูรู้จัก อร่อยนะ
ทำวงจรหน่อยดิวงจรให้อาหารอะที่มันจะเป็นแบบเครื่องให้อาหารอะ
อยู่
เฮ้ยไอ้ภูมิกูมีอะไรจะบอกเว้ย กูบอกไอ้ไอ้แคร์เว้ย
ขอทำเครื่องให้อาหาร
อะไรไม่กี่
บอก เฮ้ยไอ้แคร์มึงมึงเห็น
นะ
creeper ป่ะแล้วสักแป๊บนึงตุ้มใส่หน้ากูเลย
เออเออใช่ใช่เมื่อกี้คือตอนที่พวกกูกำลังทำของอยู่อะ
ของ กระจายเลย
creeper แม่งก็ระเบิดแล้วกล่องแม่งก็พังแตกกันหมดแล้วของมันก็ปนกัน พวกกูแบบแยกไม่ได้
กูเก็บของได้หมดเลยเว้ย
เนี่ยของมันปนอันนี้กล่องใหม่ไอ้กล่องมันอยู่ตรงนี้ ของแม่งปนกันหมดเลย
เฮ้ยกูได้หมามาด้วยเว้ย โคตรดีใจ
กูไปขุดเหมืองต่อดีกว่า
กูมีองครักษ์แล้ว ไอเตอร์บอก
เออ
อุ้ยเอ้ยได้ธนูไอ้นี่ได้ธนูไอ้นี่มาเว้ย
แล้วเหล็กหายไปไหน
เหล็ก เหล็กไม่รู้อะ
เฮ้ย
ไฟไฟลงเหมืองปะไฟ
ได้ ได้ธนูคำสาปแห่งสูญเสีย อนู สาม